กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้มีโอกาสเดินทางมาติดตามตัวเลขกับ
เจ้าหลานเหลน
น้องไม้แก้วเนาะครับเนาะน้องไม้แก้วครับ
ขอให้เชื่อฟังคำสั่งสอน
น้องไม้แก้วแม่เพิ่นถือเลขหลายมีโชคมีลาภมีดวงเนาะครับเนาะ
ไม่ทำให้พ่อแม่เดือดร้อน
มีโชคมีลาภมีดวง ก็เลยได้มาติดตามตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ
พ่อแม่ปู่ย่าตายาย
บ่าวแอมก็ได้นำอาหารการกินพวงมาลัยครับมา
จะได้ขึ้นสวรรค์ทั้งเป็น
คล้องคอให้พี่เมลูกอ่อนเนาะครับเนาะ
เพราะลูกเจ้าหลานเหลน
แต่อาหารการกินก็ อยู่ข้างในพุ่นครับ
ไม่ทำให้เดือดร้อน
อาหารการกินก็อยู่ข้างในพุ่นเด้อครับเด้อพระเพิ่นกำลังสวดอยู่พุ่นครับท่านผู้ชม
ทำให้สบายใจ
เพิ่นกำลังสวดอยู่เนาะครับเนาะ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
แต่เสียงก็อยากดังรบกวนแน่เนาะครับเนาะ
ด้วยเถิ
พวกอาหารหวานข้าวก็
ด
แม่น้องไม้แก้วก็กำลังทำบุญอยู่ กับพระอาจารย์ข้างในบ่าวแอมเราทงกระถาอยู่ทางนอกเนาะครับเนาะ นี่ล่ะการได้นำดอกไม้มา ถวายให้ มาคล้องข้อให้พี่เมลูกอ่อนครับ แล้วก็มาติดตามตัวเลขครับน้องไหมอีกเนาะครับครั้งหนึ่งเนาะ ว่าสิเป็นตัวใดครับ แต่บ่าวแอมเราทงนี่ก็ยังบ่ฝันหรอกครับท่านผู้ชม พี่เมลูกอ่อนไปบอก หนึ่งแปดศูนย์ก็ออก สามศูนย์แปด ซึ่งแม่น้องไม้แก้วเนี่ยก็ได้กับบ่าวแอมนี่หลายเติบ เพิ่นก็ได้เดินทางมาทำบุญเนาะครับเนาะเดินทางมาทำบุญ บ่าวแอมก็ได้ติดตามมาซื้ออาหาร มาสมทบกันเนาะครับเนาะท่านผู้ชม ก็ซื้อพวงมาลัยมา พวงมาลัยมาคล้องคอให้พี่เมลูกอ่อนอีกคือกันครับ เดี๋ยวบ่าวแอมก็สิคล้องคอครับแล้วก็สิไปถามน้องไหมว่าฝันดีหรือยังเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ครับ ขออนุญาตของพวงมาลัยก่อนนะครับเด้อ ครับผมท่านผู้ชม ครับ ก็ ใส่พวงมาลัยเรียบร้อยนะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ใส่ ถวายพวงมาลัยพี่เมลูกอ่อนเรียบร้อยแล้วครับ ก็ไปเข้าฝันบ่าวแอมเราทงนำเด้อไปบอกเลขสามตัวเด้อ แม่นๆเด้อสิได้มาทำบุญทำ อาหารการกิน มาเส้นมาไหว้อีกเนาะ ครับท่านผู้ชม อาจสิไปถามน้องไม้แก้วว่าฝันเป็นจังไดแน่ครับท่านผู้ชม สิฝันเป็นจังไดแน่แต่ก็สิซองให้เบิ่งอยู่ดอกครับ สิซองเลขให้เบิ่งอยู่ ซองเบิ่งนี่ล่ะครับแถวๆนี่ล่ะครับ เห็นบ่เห็นตัวเลขตัวใดบ่นอ เห็นตัวเลขตัวใดก็คอมเมนต์บอกบ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเด้อ บ่าวแอมก็สิจ้องให้เบิ่งคราวหนึงครับ แต่ก็อยากสิสั้นๆแหน่จักหน่อยครับ
ทาน กับไม้กับมือท่านหลวงปู่ ได้พรมน้ำมนต์ กับท่านหลวงปู่ ผู้สร้างพระธาตุเรืองรอง ในคราวครั้งนี้ ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า พออยู่พอกินกว่านี้ ดีกว่าที่แล้วมา ลูกเต้าหลานเหลนเชื่อฟัง ไม่ทำให้ครอบครัวเดือดร้อน ทำให้พ่อแม่สบายใจ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย
ผมท่านผู้ชมน้องไม้แก้วก็นั่งถ่ายอยู่ทั้งปีเนาะครับเนาะ ทำบุญแล้วล่ะครับก็มานั่งอยู่โต๊ะ หมาหินอ่อนเนาะครับเนาะท่านผู้ชม สวัสดีจ้าน้องไหมแก้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
โอ้ยมาทำบุญกับพ่อกับแม่เนาะครับเนาะอยู่วัดพระธาตุเรืองรองครับท่านผู้ชม อีหลาฝันดียังนอ
ฝันดีแล้วจ้าฝันว่าผีแม่ลูกอ่อนมันมาหา มันเหาะลงมาจากฟ้าเลย
มาถูก เหาะเลยบ่ครับเที่ยวนี้
จ้า
ผีมีลูกอ่อนเหาะลงมาเลยเด้อครับเด้อท่านผู้ชม เหาะลงมาจังไดเนาะเอาเอาเว้าเว้าให้ฟังแหน่เว้าให้ บ่าวแอมเราทงฟังแหน่
มันก็เหาะลงมา เหมือนอันนั้นนั่นแหละ
เหมือน
เหมือน
เหมือนอีหยัง
เหมือนที่เขาเหาะลงมากัน นั่นแหละที่เขาลงมา
<laughs> ครับครับครับมันสิเขาเหาะลงมากันว่าซั่นนะครับเนาะเอาเหาะลงมาว่าจังไดมาบอกเลขอยู่บ่หรือมา จังไดมาเอาหยังมาให้กินบ่
เอามาให้กินอยู่
อ่ะ อีหยังล่ะครับ
กับเป็นพวกขนมนี่แหละ
อืมเป็นขนมเนาะครับเนาะ ขนมหยังอีหล่าจำได้บ่
จำได้อยู่
ขนมหยังล่ะครับ
ขนมสายไหม
โอ้ขนมสายไหมห่อละจักบาท
เออ บ่ฮู้
โอ้บ่ฮู้บ่ฮู้โอ้ยบ่าวแอมก็อยากได้ตัวเลขเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ <laughs> ถามฮอดราคาขนมสายไหมเพิ่นได้ครับ
บ่ฮู้เพราะว่าเพิ่นเป็นคนซื้อมาเอง
โอ้เพิ่นเป็นคนซื้อมาเองนะครับเด้อท่านผู้ชม อ่ะเพิ่นมาว่าจังไดแหน่เว้าให้ฟังแหน่
แล้วเพิ่นมาบอกว่า เพิ่นน่ะจะขึ้นไปบนฟ้าแต่ เพิ่นน่ะแต่เพิ่นน่ะยังขึ้นบ่ทันถึงเพราะเพิ่นเพิ่นยังบ่ทันถึงปานใดแต่ว่าก็ถึงอยู่นิดนึง
โอ้ถึงนิดหนึ่งครับท่านผู้ชม ถึงอยู่นิดหนึ่งแนวไดเนาะอาจสิถึงบ่ถึงคักเนาะ
บ่ทันถึงคัก
โอ้หนูมาทำบุญกับแม่บ่
มาทำบุญกับแม่
อืมมาทำบุญกับแม่อยู่วัดพระธาตุเรืองรองบ่าวแอมเราทงก็ได้ติดตามมาเนาะครับเนาะมาทำบุญซื้ออาหารหวานข้าวมาให้หมูครับลาบหมูลาบหยังเอาเว้าไปอีกต่อไปเบิ่ง เป็นจังได
แล้วที่นี่แล้วที่นี่เพิ่นน่ะก็บอกว่าขอบใจหนูมากเลย แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าทำบุญให้อีกแน่เยอะๆเลยเด้อหนูก็เลยบอกว่าทำบุญไปให้แล้วตะกี้เพิ่นก็เลยบอกว่า เออตะกี้ได้รับอยู่
อืมครับเอาต่อไปบาดนี้มันว่าจังไดอีก
แล้วที่นี่เพิ่นก็บอกว่าผีผู้เฒ่าอ่ะน่ะเพิ่นขึ้นฟ้าไปแล้ว
ผีผู้เฒ่านั่นนะ
เออ เพิ่นขึ้นฟ้าไปแล้ว แต่แต่ว่าเพิ่นก็ลงมาเหมือนเดิมเพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เหลืออีกสามเหลืออีกสามเอ้ยเหลืออีกห้ามื้อคันห้ามื้อหนูทำบุญไปให้เพิ่นห้าครั้งติดต่อกันสองเดือน เพิ่นก็จะขึ้นฟ้าได้
โอ้ครับทำบุญหาครั้งเด้อครับท่านผู้ชมเด้อเพิ่นจังสิขึ้นฟ้าเอาเว้าให้มันจบเลยอีหล่าบ่าวแอมก็สิบ่ขัด
แล้วที่นี่
คำเว้า
แล้วที่นี่เพื่อนเนี่ย ก็บอกว่าเพื่อนจะบอกตัวเลขเพื่อนบอกเพื่อนน่ะจะบอกว่าเพื่อนจะบอกเขียนใส่ในเงินให้อีกแล้ว บางครั้งเพื่อนก็จะเขียนให้อยู่แหละ
อืมเพิ่นสิให้แนวใดซั่นบาดนี้
เพื่อนจะบอกจากปากมันเลย
โอ้ยบอกจากปากเพิ่นเลยครับท่านผู้ชมอีหล่าจำได้บ่ล่ะ
ถ้าผู้ใดได้ติดไปขันมีบ่มีก็
จำได้อยู่
โอ้ยจำได้อยู่เสียงก็มาขัดเอาฟ้าฟ้าบอกฟ้าบอก
ยกมือไหว้ป้ายขาวๆสองอันข้างหน้าหลวงปู่นี่
บอกเลขแม่นว่า
ขอให้กลายเป็นสิบใบร้อยใบ
เออบอกเลข
บอกเลขห้าศูนย์เหมือนเด
พันใบหมื่นใบในอนาคตเด้อล่ะเด้อ
ิม
ห้าศูนย์ตัวเก่า
หรือได้เทใต้เทหินแม้แต่ถ้วยเดียวก็
เออยังมีอีกอยู่ตัวหนึ่ง
ตัวไหนอีก
ขอให้เป็น
ขอนับมือ
ใต้เงินใต้
อ่า
ก่อน
ทองพ่ออยู่พ่อกินเด้อล่ะเด้อเอาเงินใส่
อ่านับก่อน
เก้า
บาตรดำๆล่ะเอ้ยแล้วตัก
ฮะ
เก้า
ใต้เทใส่แดงๆเออจะได้
เก้าอีหยังอ่ะ
เก้าสี
พ่ออยู่พ่อกินบ่อึดบ่อยาก
่
เก้าสี่
ได้วิญญาณเพิ่น
เก้าสี่
โอ
สาธุเป็น
ห้าศูนย์
้
ล้านๆบางนึงนี่
กลับกันนำนะ
เก้าสี่กับห้าศูนย์
นั่งกินมื้อเดียวก็หมดดอกสามบาทตั้งห้าบาท
เก้าสี่กับห้าศูนย์
ครับครับ
แต่ว่าได้สั่งผ้าให้เขาไหวเป็นตั้งสิบสิบร้อยร้อย
หรือว่าศูนย์ห้าก็ได้
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อขออนุญาตอันปิดไว้ก่อนข้าวหนึ่ง้
ปี นึกเอาเองลูกเอ ย
คือเสียงดังแต่ละครับท่านผู้ชม
สา ธุ
อันจะเศร้าแล้วเศร้าแล้วเศร้าแล้ว
สา ธุ
หยุดเสียงไว้ก่อนข้าวหนึ่งครับ
นี่โตได้ติดป้ายขาวขาวบ่มีก็บ่ต้องโตยกเมื่อไหวซื่อๆข้างหน้าเอาก็ได้
ห้าศูนย์ติบ่
โตได้ติดไปใบหนึ่งก็ขอให้กลายเป็นสองใบร้อยใบพันใบหมื่นใบในอนาคต
ห้าศูนย์ ห้าศูนย์หรือว่าศูนย์ห้า
เงินทองอย่าขาดแคลนเด้อล่ะเด้อ
โอ้ครับห้าศูนย์หรือศูนย์ห้าเป็นเลข
สี่
สาธุ
ตัวเก่า
สี่เก้าก็ได้
สาธุสาธุ
สี่เก้า
อืม
ครับครับครับสี่เก้าก็ได้เด้อครับเออมิดเสียงล่ะครับสี่เก้าเก้าสี่บ่
เอออ้าวอยากเสีย
จ้า
ครับห้าศูนย์ศูนย์ห้า
อยากปักเขาก็มีไม้ให้ปักนะลูกขาวๆอ่ะ
กับห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ถ้าไม่อยากปักเราก็เค
ครับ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 โอ้ยขอบคุณน้องไม้แก้วท่านผู้ชมที่เคารพวังหันกะขอโทษขออภัยท่านผู้ชมได้หลายเด้อครับเด้อเสียงหลวงพ่อเพิ่นประกาศก็อยากเสียงดังแน่เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะอันกะเดี๋ยวบ่าวแอมก็สิบอกให้น้องไม้แก้วย้ำตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเด้อครับเด้อว่าเป็นเลขตัวใดเนาะครับเนาะพี่เมลูกอ่อนมาบอกเป็นเลขตัวใดเนาะน้องไม้แก้ว
นี่
เก้าเอ้ยห้าห้าศูนย์เก้าสี่
ห้าศูนย์เก้าสี่เนาะครับเนาะ ห้าศูนย์กับเก้าสี่เด้อครับเด้อท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณขอบคุณน้องไม้แก้วได้หลายเด้อครับที่ให้แนวทางดีๆเนาะครับเนาะน้องไม้แก้วเพิ่นฝันกะ เก้า สี่เก้าสี่กับศูนย์ห้าเนาะน้องไม้เนาะ
จ้า
เก้าสี่กับศูนย์ห้าเด้อครับเด้อที่แม่ลูกอ่อนเพิ่นมาบอกมาเข้าฝันใหม่เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับเด้อเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ ให้มีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆเด้อครับเด้อ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเด้อ สวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีจ้าน้องไม้แก้วสวัสดีจ้าครับผม